สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน กลับมาพบกับคุณครูแนนอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยแบบฝึกที่สั่งนักเรียนไว้เมื่อคาบที่แล้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แบบฝึกแรกนะคะ ดูที่ข้อแรกเลย แม่สายบัวแต่งตัว ข้อนี้เป็นประโยค2ส่วนหรือ3ส่วน มาดูเฉลยกันค่ะ ข้อนี้เป็นประโยค2ส่วนนะคะ เพราะแม่สายบัวเป็นประธาน แต่งตัวเป็นกริยาค่ะ ข้อที่2ค่ะ น้ำพึ่งเรือ เสือพึ่งป่า ข้อนี้จัดเป็นประโยค3ส่วนค่ะ เพราะน้ำและเสือเป็นประธาน คำว่าพึ่งเป็นกริยา คำว่าเรือและป่าเป็นกรรมค่ะ ข้อที่3กันต่อเลยนะคะ เส้นผมบังภูเขา ข้อนี้จัดเป็นประโยค3ส่วนค่ะ คำว่าเส้นผมเป็นประธาน คำว่าบังเป็นกริยา คำว่าภูเขาเป็นกรรมค่ะ ข้อที่4เลยนะคะ สุนัขจนตรอก ข้อนี้เป็นประโยค2ส่วนค่ะ สุนัขเป็นประธาน จนตรอกเป็นกริยาค่ะ แบบฝึกหัดต่อไปกันเลยนะคะ ไก่ได้พลอย เป็นประโยค3ส่วนค่ะ คำว่าไก่เป็นประธาน คำว่าได้เป็นกริยา คำว่าพลอยเป็นกรรมค่ะ ข้อที่2เลยนะคะ ดอกพิกุลร่วง ข้อนี้เป็นประโยค2ส่วนค่ะ ดอกพิกุลเป็นประธาน ร่วงเป็นกริยาค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ น้ำนิ่งไหลลึก ข้อนี้จัดเป็นประโยค2ส่วนเหมือนกันค่ะ คำว่าน้ำนิ่งเป็นประธาน คำว่าไหลลึกเป็นกริยาค่ะ ข้อต่อไปนะคะ หนูตกถังข้าวสาร ประโยคนี้เป็นประโยค3ส่วนค่ะ มีคำว่าหนูเป็นประธาน ตกเป็นกริยา ถังข้าวสารเป็นกรรมค่ะ ข้อสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้แล้วนะคะ ราชรถมาเกย ข้อนี้เป็นประโยค2ส่วนค่ะ คำว่าราชรถเป็นประธาน มาเกยเป็นกริยาค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราเฉลยแบบฝึกหัดเสร็จแล้ว เรามาเรียนกันต่อเลยนะคะ ต่อจากคาบที่แล้วเลยนะคะ นอกจากประโยคจะประกอบไปด้วยประธาน กริยา กรรม ยังมีส่วนขยายของประโยคอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าส่วนขยายของประโยคเนี่ยคืออะไร ส่วนขยายของประโยค ส่วนขยายของประโยค คือคำหรือกลุ่มคำที่ทำหน้าที่ขยายประธาน กริยา กรรม ให้ได้ใจความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพื่อให้เรามีความเข้าใจกันนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ สุนัขข้างบ้านเห่า มีคำว่าข้างบ้าน เป็นส่วนขยายประธาน นั่นก็คือคำว่าสุนัขค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เขารับประทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อย มีคำว่าอย่างเอร็ดอร่อย เป็นส่วนขยายกริยาคือรับประทานค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ น้องมีกระป๋องออมสินใบใหญ่ มีคำว่าใบใหญ่ เป็นส่วนขยายกรรมคือกระป๋องออมสินค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยกันอ่านข้อความที่คุณครูเขียนไว้ให้นะคะ แล้วสังเกตคำที่มีตัวอักษรสีเดียวกัน ว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ธรรมชาติยามเช้า สวยงามและสดชื่น ดอกกุหลาบในสวนบานสะพรั่ง หมู่แมลงบินตอมเกสรดอกไม้ เด็กๆช่วยกันพรวนดินรดน้ำต้นไม้ทุกวันจนงอกงาม จากการที่เราอ่านประโยคเมื่อสักครู่ไปนะคะ เราก็มาแบ่งออกเป็นตารางได้ทั้งหมด 6 ตารางค่ะ เดี๋ยวมาดูที่ช่องแรกนะคะ ช่องประธานก็จะมีคำว่าธรรมชาติ ดอกกุหลาบ หมู่แมลง เด็กๆ ถัดไปค่ะ ช่องกริยา มีคำว่าสวยงามและสดชื่น บาน บินตอม ช่วยกันพรวนดินรดน้ำ ช่องถัดไปเลยค่ะ นั่นก็คือช่องกรรม มีคำว่าเกสรดอกไม้ ต้นไม้ ส่วนอีก3ช่องนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ช่องแรก ส่วนขยายประธาน คือคำว่า ยามเช้า ในสวน ส่วนขยายกริยา คือคำว่างอกงาม ส่วนขยายกรรม คำว่าสะพรั่ง และก็ทุกวันค่ะ เพื่อให้นักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้ทำอีกแล้วค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าแบบฝึกหัดในคาบนี้จะเป็นแบบไหนกันเลย แบบฝึกหัดแรกค่ะ ให้นักเรียนอ่านประโยคที่กำหนด แล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด โดยคุณครูให้ประโยคนี้ค่ะ กลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาจากสวนข้างบ้าน เดี๋ยวเรามาดูข้อแรกเลยดีกว่าว่าคุณครูถามว่าอะไร ข้อแรก ข้อใดเป็นประธานของประโยค ข้อที่2 ข้อใดเป็นส่วนขยายประธาน ข้อที่3 กริยาของประโยคคือข้อใด ยังมีอีกค่ะ ข้อที่ 4 คำว่ามาจากสวนข้างบ้านทำหน้าที่เป็นส่วนประกอบใดของประโยค และข้อที่ 5 ค่ะ ประโยคข้างต้นเป็นประโยคชนิดใด และยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะ คุณครูมีอีกแบบฝึกหัดหนึ่งมาให้ค่ะ นั่นก็คือให้นักเรียนจำแนกส่วนประกอบของประโยคที่กำหนดให้ถูกต้อง คุณครูให้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 ประโยคนะคะ ให้นักเรียนแยกตามตารางที่คุณครูแบ่งไว้ให้เลยนะคะ สำหรับเฉลยนะคะ คุณครูจะมาเฉลยให้ในคาบหน้าค่ะ แล้วเจอกันนะคะ